สวัสดีครับนายพลคนบึงกาฬครับผม ครับผมคลิปนี้ก็มา อัปเดตทุเรียนน้อยครับผมทุเรียนน้อยปีสี่เดือนครับ ก็ถือว่าภูมิฐาน โอเคครับผม ครับนี่ก็เป็น ใส่ระบบน้ำของมินิสปริงเกอร์ครับผมสามหัว นี่ครับ แล้วก็ คลุมโคนด้วยฟางครับ เพื่อ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะครับผม ก็คือ ทั้งแสงแดด ลม ก็เลยต้องคลุมโคน ให้มีความชื้นครับ เพื่อป้องกันการระเหิดระเหยของน้ำ ครับผมคลิปนี้ก็มีอยู่สองประเด็นสามประเด็นครับ ที่อยากฝากถึงมือใหม่ ในเรื่องการให้น้ำครับผม สำหรับการให้น้ำตอนนี้ผมก็ขึ้นอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงครับตัวนี้ทุเรียนน้อยนี่ แปลงนี้ ครับผม ก็ให้น้ำที่ครึ่งชั่วโมง ผมสิให้สามมื้อแล้วก็หยุดไปมื้อนึงครับ การให้น้ำ แล้วก็ส่วนทางดินก็ยังเติมได้อยู่ครับผม เติมได้เดือนละเทื่อ ตอนนี้ก็เดินสูตรเสมออยู่ครับผม แล้วก็ส่วนทางใบก็ฉีดพ่น เดือนละเทื่อสองเทื่อครับ นี่ครับทุเรียนปีสี่เดือน คันเลือกต้นพันธุ์ได้มันก็โอเคครับผม ผ่าน น้องเนียมน้องเนียม ไม่ถามอันนี้กันนะ
ครับผม
อัน ประเด็นการคุ้มข้น
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม ว่า
อ่าประเด็นการคุมโคนมีคนถามมาว่า
ครับ
คุมแบบเนี้ยมันจะมีปัญหาไหม
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอย่างครับ
อ่าระบบราก หรือว่าความชื้น ที่ที่เฮ็ดให้มัน
เป็นเชื้อราบ่
แมนครับผม
อ่าพี่ต้องเข้าใจบริบท สวนเฮาอยู่ที่ภาคอีสานจังหวัดบึงกาฬเนาะ
ครับ
เป็นเมืองแหลงอยู่แล้วไอ้เรื่องของเชื้อราทางดินเนี่ยตัดถิ่มไปได้เลย
ครับผม ครับ
บ่ต้องบ่ต้องไปตกใจเลย
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่บอกว่า คุ้มไหมเนี่ยทุเรียนจะขาดอากาศ โอ้พี่ ตาน้ำยังลงไปได้เลย
ครับ
น้ำมาสารยังอากาศมันจะลงไปบ่ได้
ตะน้ำตะน้ำยังผ่านได้เป็นบ่
ผมจะเปิดนี่ให้เบิงสำหรับคนที่ย่านเชื้อรานะ
ครับผม
ผมจะเปิดข้างในโคนให้เบิง
คันบ่ทึบเกินไปก็คือสิบ่มีปัญหาดอกเนาะ คันบ่แน่นเกินไป
อันนี้ ขี้งัว
ครับ
สดสด
ขี้งัวครับ
บ่ได้หมักที่ผมเคยบอกไว้ว่า พี่ผมผมจำได้ว่าพี่เคยมาเที่ยวก่อนที่ผมใส่ตากแดดทิ้งไว้
ครับผม
ก่อนที่จะเอาฟางมากบไว้
ครับ
ที่ผมใส่ใส่ไว้ทึ่งๆให้แดดมันเผาก่อน
ครับผม
พอแดดมันเผาได้ที่เสร็จแล้วเนี่ยผ่านไปเดือนสองเดือนเท่ากับตัวนี้เอามากบไว้
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือผ่านการหมักไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
หมักไปในตัวแล้ว
มักแมนครับมักในแปลงแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ไตรโคเดอร์มาครับ
ครับผม
ไตรโคเดอร์มาขาดบ่ได้
ครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะเอามาลงเขาก็เอาไปคลุกกับไตรโคเดอร์มาหรือเอามาลงเสร็จแล้วก็ปล่อยมันกับสปริงเกอร์
ครับ
นะครับผมใช้วิธีการปล่อยกับสปริงเกอร์ตัวไตรโคเดอร์มา
ครับผม
บ่มีปัญหาครับเรื่องเรื่องของเชื้อรานี่บ่ต้องย่านทุเรียนเอาแข็งแรงพอนี่ก็คือ
อืม
บ่ได้มีบาดแผล
ครับ
บ่ได้มีบาดแผลสิเกิดจากการเน่า ของหาก
ครับ
มันลากกับเข้าไปบ่ได้หรอก
ครับผม
แม่นเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือการการยกโคกการให้น้ำเฮาก็บ่ได้ให้จนเกินไป
ครับ
เฮาก็ให้ด้วยความพอดีอ่าถ้าเกิดอยู่ในหลุม อยู่ในหลุม ฝนตกให้น้ำนี่ไหลเข้าไปที่โคนเนี่ย
อา ครับผม
บ่ใส่ขี้งัวก็เป็นล่าพี่
อา
ครับไอเนี่ยคือผมโคกตัวเนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดแหละ
ๆ ครับ
ถึงให้น้ำไปยิ่งใส่โคกมันก็ไหลออกไปข้างนอก
ครับ
ข้างบนเนี่ยน้ำจะบ่ขังเลยน้ำจะผ่านนะครับนี่คือข้อดีของการยกโคก
ครับ ครับผม ข้อดีของการยกโคกเนาะ
แม่นครับ
ครับผม แล้วก็ประเด็นที่สอง
ครับ
การให้น้ำบัดนี้
ให้น้ำ
ให้หลายปานใดต่อมื้อ
สี่สิบนาทีวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
สี่สิบนาที
ครับ
ครับมือละสี่สิบนาทีให้มือเป็นมือ
ครับผม
ถ้าเกิดคุ้มโค่นแบบเนี้ยสามารถทีมได้สามมือได้
ครับ
มือละสี่สิบนาทีเนี่ยก็เว้นสองมือมือที่สามมาให้ได้คือกันครับประหยัดน้ำ
ครับผม บ่มีปัญหา
ครับไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังให้น้ำอยู่ที่ มือเว้นมือเพราะว่าก็ต้องประเมินอากาศน้ำ
ครับ
ตอนนี้มันร้อน
ครับผม
การเฮาจะให้ สองมือเว้นเว้นสองมือเนี่ยมันก็จะห่างเกินไป
ครับผม
ห่างเกินไปแม่ครับเอามือมือมือเป็นมือพอดีเลยแต่ถ้าเกิดมีหนาวเขามาจักหน่อยนึง
อา ๆ อา
ก็อาจจะสองมือได้ที่เว้นน้ำ
ครับ ครับผม
แม่นตอนนี้หนาวยังบ่มามีแต่แดดมา
ครับผม แล้วบัดนี้การให้ปุ๋ย
ไอ้ปุ๋ยนี่ แปลงนี้เดินสูตรเสมอแหละครับ
ครับผม
สิบหกเสมอ ราคาถือกว่าสิบห้าเสมออันที่จริงอันยังก็ได้สิบห้าเสมอสิบหกเสมอ
ครับ
ได้คือกัน
ครับผม
ครับ แต่ผมใส่สิบหกเสมอ
อ่า แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่ถามเข้ามาว่าให้ปุ๋ยช่วงนี้ แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบช่วงนี้ สิมีปัญหาหยังบ่
ได้คือกัน ได้คือกัน
ครับ
ขอแค่ปริมาณที่เฮาในการฉีดแล้วก็ความถี่เนี่ย ลดลงมา
ครับผม
มันว่าง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเฮาใส่หน้าฝนน่ะเฮาฉีดทีได้สิบห้ามื้อหรือสิบมื้อได้
เพราะว่าเพราะว่าฝนชะล้าง
มันมีฝนมีหยังอยู่แม่นครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยเป็นช่วงแบบเนี้ยคือกลางวันแดดกลางคืนเย็นเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
เดือนละเทื่อ
ครับผม
แม่นครับใส่ปุ๋ยทั้งดินก็เดือนละเทื่อฉีดทั้งใบก็เดือนละเทื่ออยู่ผมนี่ก็เดือนละเทื่ออยู่สวนเนี่ย
ครับ ครับผม
ฉีดทั้งใบก็ใส่ตัวจุลธาตุธรรมดา
ครับ
ครับฉีดเดือนละเทื่อ
ธาตุรวมเนาะเป็นธาตุรวมเนาะครับเนาะ
แม่นครับเป็นธาตุร่วม
ธาตุรองธาตุเสริมอยู่ในขวดเดียวกันครบ
แม่นครับก็
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยทั้งดินเป็นของยาล่า
ครับผมสูตรเสมอ
สิบหกเสมอ
สิบหกเสมอครับ
แม่นครับ
รักเธอเสมอ
แม่นรักเธอเสมอ
อืม อ่า แล้วก็แล้วก็ ส่วนของเชื้อราทางใบ
เชื้อราทางใบ ปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นหน่อยนะพี่
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำค้างหน่อยเหลือเกินปีนี้เป็นผลดี
ครับผม
ล่าน้ำค้างบ่ค่อยเกิด แต่จะเกิดซันเบิร์นแทน
ครับ
ปีนี้ปีนี้เรื่องของล่าน้ำค้างเนี่ย อาจจะตัดออกจากประเด็นไปได้เลย
ครับผม
มาคุยประเด็นเรื่องของซันเบิร์นดีกว่า
ครับ
เพราะว่าคือเรื่องของล่าน้ำค้างปีนี้หมอกบ่แห้ง
ครับ
ครับหมอกบ่แห้งเรื่องของล่านี่ก็
บ่แม่นยังบ่มาซื่อๆบ่
ตอนนี้ไง
<chuckles> อ๋อ ตอนนี้
ตอนนี้ไง
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับ
เข้าใจนะครับตอนนี้ตอนนี้ <chuckles>
อ่าแม่นครับ คุยคุยเรื่องของซันเบิร์นดีกว่าซันเบิร์นนี่ก็คือแดดเผาใบเนาะ
ครับผม ครับ
พยายามตีน้ำแปลงใหญ่ผมนี่งดน้ำเอาดอกนี่ก็คือมีปัญหาเรื่องของซันเบิร์น
ครับ
มีปัญหาเรื่องของซันเบิร์นแต่ว่าแปลงน้อยนี่ก็คือบ่ได้งดน้ำบ่มีปัญหา
ต้นใดน้อมางวดนั้น อันที่ อันที่ อั่น อ่า อ่า เสริมรากแล้วก็ถาม
นี่นี่นี่
ถามเรื่องไอ้ขี้งัวเนาะ
นี่นี่นี่
ต้นนี้เนาะ
แม่นอ่ะ
อ้าวโฮ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใบเลยว่ามีเชื้อราบ่จักใบบ่
ครับ บ่น่ามีปัญหานะผมว่า
ครับ
ครับผม
บ่มี
โห คนละเรื่องเลยครับผม จักเดือนแล้วรึนี่ ตอนนั้นกับตอนนี้ สามสี่เดือน
ประมาณสองเดือนเองสองเดือน เพราะว่าเพราะว่าผมเอาขี้งัวมาลงได้เดือนหนึ่ง
เนาะ เนาะ ครับ
เอาเอามาลงได้เดือนหนึ่งแล้วก็ผ่านไปเดือนหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมเอาขี้งัวตากแดดไว้อยู่ทั้งโคกเดือนหนึ่งผมจะเอาฟางมาคุ้ม
ครับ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  ต้นนี้เลยเนาะต้นนี้เลยเนาะ
ประมาณสองเดือนแม่นครับ หลังจากที่เอาเขามาฉีดก่อน
อาๆๆแล้วก็แล้วก็ไอ้ที่เสริมขานำ เออเออแม่นต้นนี้ต้นนี้
แม่นเสริมคาง
ครับผม
เนี่ยก็ยังเหลือนะเปิดเบิ้งก็ยังเหลือนี่ดิ
ครับ
ยังเหลือพวกขี้งัวขี้หยังก็เหลือก็
อืม
นี่ครับก็บ่ได้มีเรื่องปัญหาของเชื้อโรคเชื้อราอย่างหรอกครับนี่
ครับครับครับ
ขี้งัวนี่นี่ก็แกบ
ครับผม แกบก็
ครับ
ยุ่ยสลาย ย่อยไปแล้ว จุลินทรีย์ดิน
ผมบ่ได้ย่านเลยพี่เรื่องเรื่องของเชื้อรานี่ย่านแต่ว่าบ่มีใส่ขี้งัวนี่
อ่า แล้วก็ครับผม ไอ้ อยากถามไอ้ประเด็นของ บิวเรีย
บิวเรีย
ครับผม
บิวเรียอ่าตัวที่ไอเป็น อินทรีย์กำจัดเพลี้ย
ครับผมเพราะว่าเพราะว่า
ครับผม
เอฟ ซี หลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะ อ่า ที่ลงมือปลูกใหม่
ครับ
อ่า โดยเฉพาะเป็นท่านอาวุโสจักหน่อย
อ๋อที่ย่านเคมี
ๆครับผม
อยาก
ครับครับครับ
อยากอยากจะใส่อินทรีย์เนาะ
ครับผม
ตัวบิวเวอเรียนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับทุเรียนสายอินทรีย์สำหรับคนที่อ่าย่านเรื่องของเคมี
ครับ
บิวเวอเรียนี่ข้อดีของมันก็คือจะกำจัดพวกเพลี้ย
ครับ
เพลี้ยกระโดดเพลี้ยปากดูดอะได้แทบทุกชนิด
ครับผม
นะครับแล้วก็บ่เฮ็ดให้ระบบนิเวศในสวนเสียพร้อมเพราะว่าที่สวนผมนี่นี่ประสบการณ์ตรงเลยก็คือการที่เคยใส่เคมีมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
ครับ ครับ
ที่โดน เพราะว่าอย่างเหตุผลที่ใส่เคมีคือเจ้าของบ่อยากเข้าอ่าอีกอย่างหนึ่งข้อเสียของบิวเวอเรียก็คือมันมันซ่า
ครับ ครับผม
แล้วก็มันค่อนข้างที่จะจุกจิกต้องฉีดดู
อืม
บางเทื่อนี่คืออย่างที่ผ่านมาผมเนี่ยที่ที่ใส่เคมีหนักๆเพราะว่าเจ้าของมีงานหลายอย่างก็ต้องฉีดมื้อนี้ก็คือต้องเอามันตายเบิดสวนอ่ะพี่
ครับผม ครับ
ก็เลยลงยาพอลงยาไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบนิเวศในสวนเสีย
ครับ
ไอตัวแมลงที่มันจะไปกินเพลี้ยกินหยังเนี่ยมันก็ตายไปนำ
ครับผม
ตอนนี้ผมหวนกลับมาบิวเวอเรียคือเก่า
ครับ
ครับเริ่มกลับมาใส่บิวเวอเรียคือเก่ากลับมาพยายามเฮ็ดให้สวนเนี่ยมีระบบนิเวศที่อ่าโอเคกลับมาคือเก่าอ่ะพี่ว่าง่ายเลย
ครับผม ครับ
ถามว่าไปในทางเคมีมันดีบ่ดีมันเร็ว
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเร็วฉีดมือเนี่ย
ครับ
คือจังฉีดยาเขาฉีดตอนแรกเนาะ
ครับ
ผมฉีดตอนแรกเนี่ยสามสี่ทุ่มมาเบิ่งเลย
ครับ
เพลี้ยนี่หงายหลังเลย
ครับ
นั่นคือการการที่เราลงเคมีข้อดีของมัน
เห็นผล
เห็นผลแต่ว่าบิวเวอเรียถามว่ามีข้อดีบ่ก็มีข้อดีมันอ่าต้องต้องเว้าถึงในระยะยาวๆอะพี่เพราะว่าฉีดบิวเวอเรียเนี่ยคันโตแม่งที่มันถือบิวเวอเรียฆ่าตายเสร็จแล้วมันก็บ่ได้ตายทิ่มไปซื่อคือเคมีได้พี่
ครับ
มันยังเหลือบิวเวอเรียจากโตของมันที่ตายแล้วนะ
ครับ คือคือไปบิน
ไปติดตัวอื่นได้อีก
บินไปติดตัวใดก็คือ
แมนครับเดี๋ยวลมพัด
ครับเป็นสปอร์
แมนสปอร์ลมพัดไปก็ไปถึงตัวอื่นนั่นนั่นคือข้อดีของบิวเวอเรียในในระยะยาวๆ
ครับผม
แต่เคมีเนี่ยฉีดรอบเดียวนี่ก็คือตายก็คือตาย
ครับ
เสร็จแล้วตายเสร็จแล้วมาชุดใหม่ก็ต้องลงเคมีอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ผลสรุปก็คือ
ครับผม อา ๆ สรุป สรุปบิวเวอเรีย
ต้องกลับมาบิวเวอเรียคือเก่าอันนี้อันนี้จากใจผมเลยนะ
ก็คือจาก จากเคมีหนักหนัก ก็คือต้องหวนกลับคืนมาใช้
แมน แมน
อ่า อินทรีย์คือเก่า
อินทรีย์
ครับผม
อันนี้ผมอันนี้ผมบอกอีหลีเลยบ่บ่บ่ได้เว้าเชิญชวนว่าให้เอ่อคนที่ใส่เคมีอยู่ห้ามใส่นะ
ครับผม
บ่ได้ห้าม
ครับ ๆ
ใส่ได้ในช่วงที่ฉุกเฉินยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ช่วงที่ฉุกเฉินของเราคือหยังดอก
ครับ
หนอนกินดอก
ครับ
เพลี้ยกินดอก
ครับ
ตอนเนี้ยเราจะไปบิวเวอเรียมันก็จะซ่า
ก็ก็บ่ทันการ
แม่นเราอาจจะลงเคมีจักรอบนึงหนักๆไปเลยลงไปเลยลงให้จบ
ครับผม
จบเสร็จแล้วอ่ะกับพัก
ครับ
พอพอแมลงเริ่มเบาบางลงแล้วก็พักก็กลับมา บิวเวอเรียคือเก่า แต่ว่าเคมียังตกค้างอยู่นะ
ครับผม ครับ
บิวเวอเรียรอบแรกอาจจะไม่ได้พ้น รอบที่สองรอบที่สามไปเรื่อยๆ
ครับผม
ประมาณนั้นพี่ เรื่องของบิวเวอเรีย
ครับครับก็คือ บิวเวอเรียก็คือตอบโจทย์
ครับ
ครับผม
ตอบโจทย์สำหรับคนที่บ่ได้ซีเรียสเอาง่ายๆบ่ได้ซีเรียสเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ฟังฟังที่ว่านี่ ถึงซีเรียสบ่ซีเรียสก็ต้องได้หวนคืนมา
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องเพราะว่าอ่าอีกอย่างหนึ่งคือแถวบ้านเฮาหรือสวนใดก็ตามที่บ่ได้มีสวนข้างๆเคียง
ครับ ครับผม
พี่นึกออกบ่อ่าสมมุติว่าสวนทุเรียนผมอยู่ตรงนี้
ครับ
สวนพี่พ่นอยู่ทางข้างผม
ครับ
สวนพี่พ่นน่ะฉีดยาอยู่ตลอดเลย เคมีตลอดเลย
ครับ
แต่ว่าสวนผมนี่ใส่บิวเวอเรีย
ครับผม
ฉีดยาบ่ตรงกันฉีดเท่านั้นกระโดดมาสวนนี่
อา
เฮาเฮาก็เลยต้องคอยใส่เคมีตามไปนำแต่บังเอิญของเฮานี่มันอยู่พื้นที่ที่บ่ได้มีไผอะอยู่รอบข้าง
อืม ครับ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 
เฮาอยู่คนเดียว
อันนี้ก็เห็นเป็นประเด็นอยู่สำหรับภาคอื่น
แม่นครับ แม่นบ่
ครับแม่นๆๆเห็นเห็น
อยู่เป็นอยู่คนเดียวและอีกอย่างหนึ่งเพลี้ยที่มากินทุเรียนนี่เพลี้ยไก่แจ้ก็กินเฉพาะทุเรียนแค่นั้น
ครับ
เป็นเป็นเพลี้ยที่กินแค่ทุเรียนนะพี่เพลี้ยไก่แจ้
ครับ ครับผม
ฝังไข่อยู่ในใบ อยู่ในเซลล์ใบ
อ๋อ ครับครับ
อ่าโตโคนปุยๆอ่ะ
ครับผม
บ่ค่อยจะอยู่ในต้นพืชเอ่อพืชอื่นหรืออยู่น้อยมากหรือแทบบ่อยู่เลย
ครับ
คันบ่มีทุเรียนก็มันก็บ่มี
ครับผม
ของผมแปลงผมนี่ติดมาจากแปลงพันธุ์ผมเอาต้นพันธุ์ขึ้นมาขาย มันก็ติดมานำต้นพันธุ์มันก็ใส่แปลงผมเลย
บ่แม่นมันรออยู่แล้วบ่
โอ้ย
รู้จักว่าสิปลูกทุเรียน
ใบยางแห้งอ่อน ใบยางแห้งอ่อนกว่ามันยังบ่เข้าไปกินเลย
อ้าวแต่คนยังบ่กินเนาะใบยาง
แม่นปะ
<laughs> ครับผม อ่าก็คือว่าเนาะคือคือน้องเนมได้อธิบายไปแล้วว่าว่า การที่ใช้เคมีหนักๆมันก็บ่เป็นผลดีแล้วก็มีปัญหากับสุขภาพพร้อม
แม่นแม่น
ครับผม
ก็ต้องหวนกลับมาใหม่
แล้วก็คือระบบนิเวศได้สูญเสียไปก็คือ ต้องได้หวนกลับมาเป็นอินทรีย์อีกเทื่อหนึ่ง
สามสี่เดือน
ครับผม
กว่าจะกลับมา
ครับครับ
ระบบนิเวศ
ครับผม
ซึ่งผมต้องยอมนะตอนเนี้ยเอาตรงๆเลยผมต้องยอมให้สวนผมเนี่ยถือเพี้ยกินไปบ้าง
ครับ
บางส่วน
ครับ
เพื่อที่จะเอาระบบนิเวศกลับคืนมา
โบ้ยคำว่าบ้างนี่เนาะ
เฮ้ยเอาอี
คือสิรู้สึกเจ็บขนาด
มันเจ็บได้พี่
ครับ
ก็คือเฮาแบบเนียบมาตลอดพี่นึกออกปะ
ครับผม
สวนเฮาเนียบมาตลอดเลยเสร็จแล้วที่เนี่ยอ่ามันจะมีบางช่วงที่เฮาอยากเวียกอยากงานหลายอย่างคือผมเมื่อกี้อะเกี่ยวเขาวขุดมัน
ครับ
เอาบ่ได้ยุ่งนำสวนทุเรียนหลายปานใด
ครับผม
แต่ลงวิดีโอในช่องผมยังบ่ค่อยได้ลงเลยช่วงนี้
<chuckles> ครับผม โอเคครับ
ครับ
ครับผมนี่คือ ของฝากจาก
<laughs>
ชาวสวนทุเรียนภาคอีสาน
ครับ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับผม